หงาคาราวานร้องเพลงวสุห้าวหาญความกลมกล่อมของบทเพลงเพื่อชีวิตผสมกลิ่นอายลูกทุ่ง ปรมาจารย์เพลงเพื่อชีวิตหงาคาราวานหรือสุรชัยจันทิมาธรอาจารย์ใหญ่ของวงการเพลงเพื่อชีวิตขุนพลเพลงวงคาราวานที่มีความสามารถหลากหลายเป็นทั้งนักร้องและนักเขียนที่ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี 2553 นางหงาเป็นขุนพลเพลงเพื่อชีวิตที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์บทเพลงที่อยู่ในความทรงจำมาอย่างยาวนานบนถนนดนตรีนางหงาได้ขับกล่อมเพลงไพเราะมอบความสุขสร้างกำลังใจให้กับมิตรรักแฟนเพลงอย่างต่อเนื่องแต่ห่างหายเรื่องของการออกอัลบั้มมาพักใหญ่จนกระทั่งลุกขึ้นมาชวนอาจารย์วสุห้าวหาญนักแต่งเพลงชื่อดังที่สร้างเพลงฮิตมาหลายเพลงในวงการลูกทุ่งล่าสุดได้ฤกษ์งามยามดีเปิดอัลบั้มผลงานของศิลปินต่างยุคต่างวัยออกมาให้พิสูจน์งานนี้ได้รับการตอบรับจากสื่อมวลชนและเพื่อนพ้องในวงการมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งที่เดอะไนน์พระราม 9ซึ่งในงานเปิดอัลบั้มนางหงาและอาจารย์วสุได้จัดโชว์พิเศษคนมีเมียน้อยและสิงห์ตจว.
คนมีเมียน้อยเหมือนมีโลกแค่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเป็นโลกที่ต้องซุกซ่อน เจ็บพอแล้ว น้ำพริกถ้วยเก่าของพี่ขอเพียง15 นาที จะไปบอกเลิกเมียน้อย เธอเจ็บพอแล้ว น้ำพริกถ้วยเก่าของพี่ ขอเพียง15 นาที จะไปบอกเลิก เมียน้อย สิงต่อเจ้า คนไม่กรุงเทพประสบการณ์ชีวิตที่เก็บ สอนให้เป็นคนมีน้ำใจ ฝันเฟืองขับเคลื่อนสังคม ยืนหยัดสร้างสรรค์เมืองไทย ทำงานจะเหนื่อยแค่ไหนยังยิ้มสู้ไหวสิงต่อเจ้า คือรู้จักกันมานานแล้วฮะ กับคุณวสุห้าวหาญแล้วก็ คุยกันถูกคอแล้วมั้งเนาะ
ชอบกินกาแฟ
ชอบกินกาแฟด้วยกันเดินดูหนังสือเหมือนเหมือนกันดูหนังเหมือนเหมือนกัน
ก็ได้พบปะคุยกันแล้วก็มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ดีครับดี
เป็นเรื่องตั้งแต่การสำรวจอารมณ์ภายในของคนนี่แหละนะความรักความฝันความหวังความ ไม่สมหวังต่างๆนะครับจนถึง สายตาที่ผมมองถัดจากตัวเองออกไปสู่สังคมข้างนอกว่าการต่อสู้ดิ้นรนของคนในสังคมนี้มันมีแง่มุมต่างๆอย่างไรบ้างก็เขียนแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นบทเพลงครับก็เป็นมุมสะท้อน ปัญหาสังคมอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับ การรับรู้ของคนในสังคมโดยทั่วไปนะครับก็ขอฝากอัลบั้มหงาคาราวานร้องเพลงวสุห้าวหาญนะครับเป็นอัลบั้ม ที่ เขียนเพลงทำเพลงโดยคนลูกทุ่งนะผ่านการถ่ายทอดของครูใหญ่เพลงเพื่อชีวิตก็คือน้าหงาคาราวานนะครับมีเพลงหลากหลายมิติทางความรู้สึกแล้วก็ทางภาพชีวิตต่างๆถ่ายทอดมาให้ฟังนะครับก็ฝากผลงานนี้ไว้ในอ้อมใจแฟนเพลงทุกท่านด้วยครับผมจากสหภาพดนตรีครับผมขอบคุณครับ
ในวงการเพลงเพื่อชีวิตน้าหงาเปรียบเสมือนพ่อใหญ่ของนักร้องศิลปินทุกคน โดยการปิดท้ายงานนี้อย่างประทับใจเมื่อเหล่าศิลปิน พร้อมใจมอบพวงมาลัยและกราบขอพรน้าหงา เป็นการแสดงความเคารพพ่อใหญ่ของนักร้องและศิลปินทุกคน เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสเดือนวันพ่อแห่งชาติ นอกจากนี้แล้วน้องกันตรึมลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ก็ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการมามอบพวงมาลัยให้กับน้าหงาผู้เป็นพ่ออีกด้วยค่ะ ผลงานอัลบั้มหงาคาราวานร้องเพลงวสุห้าวหาญนอกจากจะเป็นการร่วมงานกันเป็นครั้งแรกอย่างเต็มตัวของขุนพลเพลงเพื่อชีวิตและเพลงลูกทุ่งแล้ว นี่คือความไว้ใจที่น้าหงาคาราวานมอบให้กับวสุห้าวหาญเรียบเรียงบทเพลงออกขับกล่อมมอบความสุขแก่ผู้ฟังสำหรับแฟนเพลงของน้าหงาและอาจารย์วสุอยากรู้ว่าความกลมกล่อมของบทเพลงเพื่อชีวิตผสมกลิ่นอายลูกทุ่งจะเป็นยังไง ติดตามชม MV เพลงได้ที่สถานีไทยๆ True Vision จ้า